พระวิษณุคืนจักรวาลตำนานการปราบอสูรบาลิ เมื่ออสูรบาลีเรืองอำนาจและยึดครองสวรรค์ เหล่าเทพต่างเดือดร้อน พระวิษณุจึงอวตารลงมาเพื่อกอบกู้จักรวาล นำความสงบสุขกลับคืนสู่โลกและสวรรค์ กำเนิดอสูรบาลิ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนที่โลกจะรู้จักความสงบสุข ก่อนที่พระวิษณุคือจะคืนความสมดุลให้แก่จักรวาล ยังมีช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายและภัยพิบัติอันเกิดจากอสูรบาลิ อสูรผู้ซึ่งถือกำเนิดจากความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และการบำเพ็ญตบะอย่างยาวนาน อสูรบาลีมิได้เกิดจากเชื้อสายของอสูรตนใด แต่เกิดจากพลังแห่งการอธิษฐานและการฝึกฝนตนอย่างหนักหน่วงในป่าลึกเป็นเวลาหลายพันปี การบำเพ็ญตบะของอสูรบาลีเริ่มต้นจากจากการที่เขามุ่งมั่นจะเอาชนะความอ่อนแอของตนเอง เขาต้องการที่จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสามโลก ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมได้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดา หรืออสูรตนอื่นด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ อสูรบาลิจึงเริ่มต้นการบำเพ็ญตบะในถ้ำลึกที่แสงอาทิตย์ ไม่สามารถส่องถึง เขาอดทนต่อความหิวโหย ความเหน็บหนาว และความเจ็บปวดทรมานทุกรูปแบบมาแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า อสูรบาลีนั่งสมาธิจนร่างกายแทบจะกลายเป็นหินผา จิตใจของเขามุ่งมั่นอยู่แต่เพียงเป้าหมายเดียว คือการได้รับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ เหล่าเทพบนสวรรค์ต่างรับรู้ถึงพลังอำนาจที่กำลังก่อตัวขึ้นจากโลกมนุษย์ พวกเขาสัมผัสได้ถึงความมืดมิดที่แผ่ขยายออกมาจากจิตใจของอสูรบาลิ และเริ่มวิตกกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากอสูรบาลิบรรลุเป้าหมาย พระอินทร์ เทพผู้ปกครองสวรรค์ ได้เรียกประชุมเหล่าเทพ เพื่อหารือถึงวิธีรับมือกับภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง แต่ไม่มีเทพองค์ใดสามารถหาทางออกได้ พวกเขาต่างรู้ดีว่าการขัดขวางการบำเพ็ญตบะของอสูรบาลิอาจนำมาซึ่งความโกรธแค้นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในที่สุด หลังจากเวลาอันยาวนานนับไม่ถ้วน อสูรบาลีก็บรรลุถึงจุดสูงสุดของการบำเพ็ญตบะ ร่างกายของเขาสั่นสะเทือนด้วยพลังอำนาจอันมหาศาล ผิวหนังของเขากลายเป็นสีดำสนิท ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีแดงฉาน และจ่างกายของเขาแผ่รังสีแห่งความมืดมิดออกไปโดยรอบราวกับพายุ อสูรบาลิได้ถือกำเนิดใหม่ในฐานะอสูรผู้ทรงพลังอำนาจเหนือใคร เขามีพละกำลังมหาศาล สามารถยกภูเขาทั้งลูกได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว เขามีความเร็วเหนือแสง สามารถเดินทางจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์ได้ในชั่วพริบตาตา และเขามีพลังเวทมนต์อันแก่กล้า สามารถควบคุมธาตุต่างๆได้ตามใจปรารถนา เมื่ออสูรบาลีลืมตาขึ้น เขามองไปยังโลกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เขาต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องการที่จะเป็นผู้ปกครองสูงสุดของทั้งสามโลก เขาเริ่มต้นด้วยการรุกรานสวรรค์ โจมตีเหล่าเทพ และยึดครองบัลลังก์ของพระอินทร์ เหล่าเทพต่างพ่ายแพ้ต่อพลังอำนาจของอสูรบาลีอย่างราบคาบ พวกเขาไม่สามารถทานความแข็งแกร่งของเขาได้เลย เมื่อสวรรค์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอสูรบาลิ เขาก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจลงมายังโลกมนุษย์ เขาบีบบังคับให้มนุษย์เคารพสักการะเขา และสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่ไม่ยอมศิโรราบความมืดมิดและความโกลาหลแพร่กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง มนุษย์ต่างหวาดกลัวและสิ้นหวังพวกเขาไม่รู้ว่าจะหันหน้าพึ่งใคร เมื่อสถานการณ์เลวร้ายถึงขีดสุด เหล่าเทพต่างพามนุษย์กันไปขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุ พระผู้รักษาแห่งจักรวาล พระวิษณุทรงรับรู้ถึงความทุกข์ยากของสรรพสัตว์ และทรงตัดสินพระทัยที่จะลงมาจุติยังโลกมนุษย์เพื่อปราบอสูรบาลิและคืนความสงบสุขให้แก่จักรวาล การต่อสู้ระหว่างพระวิษณุและอสูรบาลิจึงเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของทั้งสามโลก การยึดครองสวรรค์ อสูรบาลิผู้มีฤทธิเดชเกรียงไกรนำทัพสู่นับล้านบุกขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เสียงกลองศึกดังกึกก้องสะท้านสะเทือนไปทั่วทั้งสามโลก แสงดาบและหอกของอสูรบาลิส่องประกายวาววับในความมืดมิด เหล่าเทพผู้รักษาซึ่งความดีงาม ต่างตื่นตระหนกตกใจเมื่อเห็นกองทัพสูรจำนวนมหาศาลปรากฏอยู่เบื้องหน้า พระอินทร์จอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ สั่งให้เหล่าเทพเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตี แต่ด้วยจำนวนที่น้อยกว่าและอานุภาพที่ด้อยกว่า เหล่าเทพจึงไม่อาจต้านทานพลังอำนาจของอสูรบาลิได้ ทัพอสูรทะลวงแนวป้อนของสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย เหล่าเทพต่างพากันต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการรุกคืบหน้าของอสูรบาลิได้ เสียงร้องหวนดังระงมไปทั่วสวรรค์ แสงเพลิงลุกไหม้ไปทั่วทุกหนแห่ง อสูรบาลิเหยียบย่ำสวรรค์ด้วยความเหี้ยมโหด เขาประกาศชัยชนะด้วยเสียงที่ดังกึกก้อง ก้องกังวานไปทั่วทั้งจักรวาล สวรรค์ที่เคยสว่างไสวด้วยแสงแห่งทิพย์บัดนี้กลับตกตกอยู่ในความมืดมิด ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วทุกอณู พระอินทร์และเหล่าเทพต่างพ่ายแพ้ต่ออสูรบาลีอย่างราบคาบ ความหวังเดียวที่เหลืออยู่คือพระวิษณุผู้ทรงธรรม ผู้ซึ่งสามารถปราบอสูรบาลิและนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาลได้ แต่พระองค์จะทรงปรากฏเมื่อใด ไม่มีใครรู้ได้ เมื่อสวรรค์ถูกยึดครอง เหล่าเทพที่รอดชีวิตต่างหนีตายลงมายังโลกมนุษย์ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก ในถ้ำ ในภูเขาพยายามหลีกหนีจากสายตาของอสูรบาลิ โลกมนุษย์ที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับเต็มด้วยความหวาดกลัว และความโกลาหล ผู้คนต่างหวาดระแวงภัยจากอสูรบาลิที่อาจตามล่าเหล่าเทพที่หลบซ่อนอยู่พระอาทิตย์อับแสงดวงจันทร์มืดมิด จักรวาลตกอยู่ในความมืดมิดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความดีงามถูกบดบังด้วยอำนาจแห่งความชั่วร้าย อสูรบาลิขึ้นครองบัลลังก์แห่งสวรรค์เขาประกาศตนเป็นผู้ปกครองสูงสุดแห่งทั้งสามโลก เหล่าอสูรต่างโห่ร้องยินดีในชัยชนะของตน พวกเขาฉลองชัยชนะด้วยการดื่มสุราและเสพสุขอย่างเต็มที่ โดยไม่สนใจถึงความเดือดของสรรพสัตว์ทั้งหลายความหวังเดียวของเหล่าเทพและมนุษย์ คือการรอคอยการปรากฏตัวของพระวิษณุผู้ทรงอานุภาพ ผู้ซึ่งสามารถปราบอสูรบาลิและนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาลได้ แต่หนทางข้างหน้ายังคงมืดมนและเต็มไปด้วยอุปสรรค พระวิษณุจะทรงปรากฏเมื่อใด และพระองค์จะทรงมีวิธีการใดในการปราบอสูรบาลิผู้มีฤทธิ์เดชเกรียงไกร สิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการคลี่คลาย การขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุ ณ แดนสวรรค์อันเป็นที่สถิตของเหล่าทวยเทพ สถานที่ซึ่งเคยสงบสุขบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความโกลาหลและความหวาดกลัว อสูรบาลิผู้มีฤทธิ์เดชเกรียงไกรได้แผ่อำนาจครอบงำไปทั่วทั้งสามโลก เหล่าเทพต่างพ่ายแพ้ต่ออสูรบาลิอย่างราบคาบ สูญเสียซึ่งอำนาจและดินแดนอันเป็นของตน ความมืดมิดเข้าปกคลุมจักรวาลแสงแห่งความหวังริบหรี่ลงทุกที ทวยเทพผู้เดือดร้อนจากการกระทำของอสูรบาลิ ต่างมารวมตัวกัน ณ วิมานแห่งทวยเทพเพื่อหารือถึงหนทางแก้ไข เหล่าเทพต่างเสนอความคิดเห็นต่างๆนานา แต่ก็ไม่มีข้อเสนอใดที่สามารถรับมือกับอสูรบาลิได้โดยตรง เพราะอสูรตนนี้มีพลังมหาศาลเกินกว่าที่เทพองค์ใดจะต่อกรได้เหล่าเทพตระหนักดีว่า พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าตน เพื่อที่จะนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาล ด้วยความเห็นพ้องต้องกัน เหล่าเทพจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเกษียสมุทรอันเป็นที่บรรทมของพระวิษณุ มหาเทพผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมและผู้ปกป้องแห่งจักรวาล พวกเขาหวังว่าพระวิษณุจะทรงเมตตาช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากนี้ เมื่อมาถึงเกษียรสมุทร เหล่าเทพต่างก้มกราบด้วยความเคารพ พร้อมทั้งกล่าวคำวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุ เสียงของเหล่าเทพดังก้องไปทั่วเสียสมุทร รอคอยการตอบรับจากผู้เป็นเจ้า พระวิษณุผู้ทรงรับฟังคำวิงวอนของเหล่าเทพ ทรงลืมพระเนตรขึ้น แสงแห่งความเมตตาแผ่ซ่านไปทั่วเสียสมุทร พระองค์ทรงทราบถึงความทุกข์ยากของเหล่าเทพ และความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในจักรวาล พระวิษณุทรงตรัสด้วยน้ำเสียงอันทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยความเมตตาโอ เหล่าทวยเทพผู้ทุกข์ร้อน เราทราบถึงความเดือดร้อนของพวกท่านแล้ว อสูรบาลิได้สร้างความวุ่นวายไปทั่วทั้งสามโลก เราจะไม่ปล่อยให้ความมืดมิดเข้าครอบจักรวาล พระวิษณุทรงประกาศว่าพระองค์จะอวตารลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อปราบอสูรบาลีและนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาล เหล่าเทพต่างปิติยินดีเมื่อได้ยินคำประกาศของพระวิษณุ พวกเขาทราบดีว่าด้วยพลังอำนาจของพระวิษณุ อสูรบาลิไม่อาจต้านทานได้เหล่าเทพต่างกล่าวขอบคุณพระวิษณุด้วยความเคารพและศรัทธา พวกเขาเชื่อมั่นว่าพระวิษณุจะทรงนำชัยชนะมาสู่พวกเขา พระวิษณุทรงให้โอวาทแก่เหล่าเทพ ให้ดำรงตนอยู่ในความดีประพฤติธรรม และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอว่า พระองค์ทรงกำชับให้เหล่าเทพอดทนรอคอยเวลาที่พระองค์ จะอวตารลงมาปราบอสูรบาลิเมื่อได้รับโอวาทจากพระวิษณุ เหล่าเทพต่างเดินทางกลับสู่สวรรค์ด้วยความหวังและความเชื่อมั่น พวกเขารู้ว่าความมืดมิดกำลังจะสิ้นสุดลง และแสงแห่งความดีกำลังจะกลับคืนมาสู่จักรวาลอีกครั้ง พระวิษณุอวตาร ณ จักรวาลอันไกลโพ้นในยุคที่เทพและอสูรยังคงมีอิทธิพลอย่างมาก พระวิษณุผู้รักษาความสมดุลแห่งจักรวาล ทรงทอดพระเนตรเห็นภัยร้ายที่กำลังจะบังเกิด อสูรบาลิผู้มีฤทธิเดชมากมาย เริ่มต้นแผ่อำนาจครอบงำไปทั่วทั้งสามโลก ความอยุติธรรม และความมืดมิดปกคลุมไปทุกหนแห่ง เหล่าเทพต่างเดือดร้อนไปทั่ว เพราะบาลีมีอำนาจมากเกินกว่าที่ใครจะต่อกรได้โดยลำพัง การกระทำของบาลิส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของจักรวาล ทำให้พระวิษณุทรงตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะต้องลงมาช่วยเหลือ พระวิษณุจึงตัดสินพระทัยอวตารลงมาในโลกมนุษย์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับสุรบาลิ การอวตารแต่ละครั้งของพระวิษณุล้วนมีความสำคัญ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการที่จะปราบอสูรบาลิได้นั้น จำเป็นต้องมีความรอบรู้ ความสามารถ และความเมตตา พระองค์จึงเลือกที่จะอวตารในรูปแบบที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ เพื่อให้เหมาะสมกับการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระองค์ทรงอวตารเป็นนักรบผู้กล้าหาญ เป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้และเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม การอวตารของพระวิษณุแต่ละครั้งเป็นเหมือนการเตรียมความพร้อมรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ พระองค์ทรงรวบรวมความรู้ประสบการณ์ และพันธมิตร เพื่อให้มั่นใจว่าพระพระองค์จะสามารถเอาชนะอสูรบาลิได้ พระองค์ทรงทราบดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อำนาจแห่งธรรมะและความยุติธรรมจะนำทางพระองค์ไปสู่ชัยชนะ การอวตารของพระวิษณุจึงเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนาน เพื่อคืนความสงบสุขและความสมดุลให้แก่จักรวาล เหล่าเทพต่างเฝ้ารอการปรากฏตัวของพระวิษณุด้วยความหวัง พวกเขารู้ดีว่าพระวิษณุคือความหวังเดียวที่จะสามารถนำชัยชนะมาสู่พวกเขาได้ พวกเขาจึงร่วมกันสวดอ้อนวอนและให้กำลังใจพระวิษณุในการเดินทางของพระองค์ขณะเดียวกัน อสูรบาลีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาทราบดีว่าการอวตารของพระวิษณุคือภัยคุกคามต่ออำนาจของตน เขาจึงเริ่มวางแผนเพื่อที่จะกำจัดพระวิษณุตั้งแต่เนิ่นๆ บาลีรวบรวมเหล่าอสูรและสมุนของตนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น การเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ระหว่างพระวิษณุและอสูรบาเป็นไปอย่างเข้มข้น ทั้งสองฝ่ายต่างรวบรวมกำลังพลและวางแผนกลยุทธ์เพื่อที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน พระวิษณุทรงใช้สติปัญญาและความเมตตาในการนำทาง ในขณะที่อสูรบาลีใช้ความโหดร้ายและอำนาจในการข่มขู่ การต่อสู้ครั้งนี้จึงเป็นการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม ระหว่างความดีและความชั่วในที่สุด วันที่การต่อสู้ครั้งใหญ่มาถึง พระวิษณุในร่างอวตารต่างๆ ได้รวมตัวกันเพื่อเผชิญหน้ากับสูรบาลีและกองทัพอสูรการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายต่างใช้พลังและความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน แสงสว่างและความมืดมิดปะทะกันอย่างรุนแรง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการตัดสินชะตาของจักรวาล ว่าใครจะเป็นผู้ปกครองและกำหนดทิศทางของโลก สงครามเทพและสูร สงครามเทพและสูรได้อุบัติขึ้น เมื่อสูรบาลีผู้มีฤทธิเดชกล้าแข็งและทะเยอทะยาน หมายจะครอบครองทั้งสามโลก กองทัพสูรของบาลิแผ่ขยายอำนาจไปทั่วจักรวาล สร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าเทพ และมนุษย์ จอมเทพแห่งสวรรค์ทรงตระหนักถึงภัยร้ายนี้ จึงได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุผู้ทรงรักษาโลก พระวิษณุทรงรับคำท้าและอวตารลงมาเพื่อปราบอสูรบาลิ และนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาล การเริ่มต้นสงครามเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ กองทัพเทพและอสูรปะทะกันด้วยความรุนแรง เสียงดาบปะทะกันดังกึกก้องทั่วท้องฟ้า อาวุธวิเศษถูกปล่อยมาทำลายล้างซึ่งกันและกัน เหล่าเทพผู้กล้าหาญนำโดยพระอินทร์ เข้าต่อสู้กับสูรอย่างไม่ย่อท้อ แต่ด้วยฤทธิเดชของอสูรบาลิทำให้กองทัพเทพต้องถอยร่นอสูรบาลิ ปรากฏกายด้วยรูปร่างที่หน้ากายเกรงขามกร้ายกำยำล่ำสัน ผิวสีดำสนิท ดวงตาสีแดงก่ำเปล่งประกายความโกรธแค้น เขาถือกระบองเหล็กขนาดใหญ่เป็นอาวุธคู่กายทุกครั้งที่เขาเหวี่ยงกระบอง จะเกิดคลื่นพลังทำลายล้างอย่างรุนแรง เหล่าเทพต่างหวาดกลัวกลัวในพลังของเขา พระวิษณุปรากฏกายในรูปของวามนพราหมณ์รูปร่างเตี้ยเล็ก แต่แฝงไว้ด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงถือหม้อน้ำและร่มเป็นอาวุธ พระองค์เสด็จไปยังที่ที่อสูรบาลิกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะ พระองค์ขอที่ดินเพียงสามก้าวเท้าจากสูรบาลิ อสูรบาลิเห็นว่าวามนพาหมเป็นเพียงพราหมณ์ตัวเล็กๆ จึงตกลงตามคำขอเมื่อสูรบาลิอนุญาต พระวิษณุก็ขยายร่างใหญ่โตเกินเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด พระองค์ก้าวเท้าแรกครอบอบคลุมโลกทั้งใบก้าวเท้าที่สองครอบคลุมสวรรค์ทั้งหมดอสูรบาลิ ตระหนักว่าตนเองถูกหลอกลวง แต่ก็สายเกินไปที่จะแก้ไข เขาไม่มีที่ดินเหลือให้วามนะพราหมณ์ก้าวเท้าที่สาม อสูรบาลียอมจำนนต่อพระวิษณุ พระองค์ทรงพอพระทัยในความซื่อสัตย์ของอสูรบาลิ พระองค์จึงประทานพรให้อสูรบาลิได้ปกครองโลกบาดาล และให้เป็นอมตะพระวิษณุ ทรงคืนจักรวาลให้กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เหล่าเทพและมนุษย์ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในพระบารมีของพระองค์ การต่อสู้ระหว่างพระวิษณุและสุรบาลิ เป็นการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม พระวิษณุทรงใช้อุบายและปัญญาเอาชนะอสูรบาลิ ไม่ได้ใช้เพียงกำลังเพียงอย่างเดียว การกระทำของพระองค์แสดงให้เห็นว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ ตำนานการปราบอสูรบาลิ เป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้จักความเสียสละความซื่อสัตย์และความเมตตา แม้ว่าอสูรบาลิจะเป็นผู้ที่กระทำผิด แต่พระวิษณุก็ยังทรงเมตตาและประทานพรให้แก่เขา สงครามเทพและอสูรสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของพระวิษณุ พระองค์ทรงนำความสงบสุขกลับคืนสู่จักรวาล เหล่าเทพและมนุษย์ต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ธรรมได้ชัยชนะเหนืออธรรม และความดีได้ชัยชนะเหนือความชั่วร้าย เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เรายึดมั่นในความดี และต่อสู้เพื่อความถูกต้องเสมอไป ชัยชนะของพระวิษณุ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคที่เทพและอสูรยังคงต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ อสูรบาลิผู้มีฤทธิ์เดชเก่งกาจได้ครอบครองทั้งสามโลก เหล่าทวยเทพต่างเดือดร้อนไปทั่ว เพราะอสูรบาลิปกครองด้วยความยุติธรรม ทำให้การขอพรเพื่อโค่นล้มเป็นไปได้ยากยิ่ง พระอินทร์และเหล่าเทพจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระวิษณุเพื่อขอความช่วยเหลือ พระวิษณุทรงทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนของเหล่าเทพ จึงรับปากว่าจะช่วยเหลือแก้สถานการณ์นี้ พระองค์ทรงดำริถึงกลอุบายที่จะสามารถเอาชนะอสูรบาลิได้ โดยไม่ผิดศีลธรรมและไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้บริสุทธิ์ พระวิษณุทรงแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยนามว่าวามนะ วมานะ ถือหม้อน้ำและร่ม เดินทางไปยังที่ที่อสูรบาลิกำลังประกอบพิธีบูชายัญ เมื่อวามนะเดินทางไปถึง อสูรบาลิเห็นพราหมณ์น้อยก็เกิดความเอ็นดูจึงเข้าไปไต่ถามด้วยความเคารพท่านพราหมณ์น้อย ท่านเดินทางมาไกลถึงเพียงนี้ มีสิ่งใดให้ข้าช่วยหรือวามนะตอบด้วยความนอบน้อม ข้าพเจ้าเป็นเพียงพราหมณ์น้อยผู้ยากไร้ต้องการที่ดินเพียงเล็กน้อยสำหรับใช้พักอาศัยและประกอบพิธีบูชา หากท่านเมตตาข้าพเจ้าขอเพียงที่ดินสามก้าวเท้าของข้าพเจ้าเท่านั้น อสูรบาลิได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยความขบขันท่านขอเพียงเท่านี้เองหรือที่ดินมากมายในโลกนี้ข้าย่อมให้ท่านได้ เมื่ออสูรบาลิลง พระวิษณุในร่างวามนะก็ขยายร่างให้ใหญ่โตมหึมาก้าวแรก พระองค์ทรงก้าวข้ามโลกมนุษย์ ก้าวที่สองพระองค์ทรงก้าวข้ามสวรรค์ชั้นฟ้าเหล่าเทพต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในในฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อไม่มีที่ดินให้ก้าวต่อไป พระวิษณุจึงถามอสูรบาลีว่าข้าได้ก้าวไปแล้วสองก้าว ยังเหลืออีกหนึ่งก้าว ท่านจะให้ข้าก้าวไปที่ใดอสูรบาลิราบในทันทีว่าพราหมณ์น้อยผู้นี้ คือพระวิษณุแปลงกายมา พระองค์จึงตอบด้วยความเคารพข้าพเจ้าทราบแล้วว่าท่านคือพระวิษณุผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าจะสามารถหลอกลวงท่านได้ ข้าพเจ้าขอน้อมศีรษะให้ท่านได้เหยียบย่ำลงบนศีรษะของข้าพเจ้า พระวิษณุทรงพอพระทัยในความซื่อสัตย์และความเสียสละของอสูรบาลิ พระองค์จึงประทานพรให้สูรบาลิได้เป็นใหญ่ในบาดาลโลกและให้เป็นอมตะตราบจนสิ้นกันด้วยเหตุนี้ พระวิษณุจึงสามารถคืนความเป็นธรรมสู่จักรวาลได้สำเร็จ เหล่าทวยเทพต่างยินดีปรีดาที่ได้พระวิษณุเป็นที่พึ่งและอสูรบาลิก็ได้รับพรให้ปกครองบาดาลโลกอย่างสงบสุข เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าสติปัญญาและความยุติธรรมนั้นสำคัญยิ่งกว่าพละกำลัง และการเสียสละเพื่อส่วนรวมย่อมนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง คืนความสงบสุขสู่จักรวาล บทที่หนึ่ง คืนความสงบสุขสู่จักรวาล หลังจากที่พระวิษณุในอวตารของวามนะได้ทรงปราบอสูรบาลิลงได้สำเร็จ แสงสว่างแห่งธรรมะก็กลับคืนสู่จักรวาลอีกครั้ง ความมืดมิดที่ปกคลุมโลกทั้งสามค่อยๆจางหายไป อสูรบาลิผู้เคยเรืองอำนาจถูกส่งไปยังปาตาลโลกตามสัญญาที่ให้ไว้แม้ว่าเขาจะยังคงเป็นผู้ปกครองที่นั่น แต่ก็ไม่อาจแผ่อิทธิพลมากวนโลกเบื้องบนได้อีกต่อไป เหล่าเทพที่เคยถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ด้วยอำนาจของอสูรบาลิต่างก็ถอยกลับคืนสู่ที่ประทับของตน เสียงแซ่ซ้องสรรเสริญพระวิษณุก้องไปทั่วทุกหนแห่ง เทวโลกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เหล่านางอัปสรฟ้อนรำ เหล่าคนธรรพ์ขับกล่อมบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ ความสุขและความสงบสุขแผ่ซ่านไปทั่ว ในโลกมนุษย์ความหวาดกลัว และความวุ่นวายที่อสูรบาลิเคยสร้างไว้ค่อยๆเลือนหายไป ผู้คนกลับมาประกอบอาชีพด้วยความสงบสุข พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ธรรมะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง นักบวชประกอบพิธีกรรมด้วยความศรัทธา ประชาชนใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม พระวิษณุทรงทอดพระเนตรลงมาจากไวกูณ ทรงเห็นความสงบสุขที่กลับคืนสู่จักรวาล พระองค์ทรงแย้มพระสรวลด้วยความพอพระทัย การอวตารของพระองค์ในครั้งนี้ได้บรรลุเป้าหมายแล้ว ความสมดุลระหว่างธรรมะและอธรรมได้ถูกรักษาสมดุลไว้ โลกทั้งสามกลับมาอยู่ในความสงบสุขอีกครั้ง พระองค์ทรงทราบดีว่าอธรรมจะกลับมาอีกในอนาคต แต่ตราบใดที่ธรรมะยังคงอย่างรากลึกใจของมนุษย์และเทพเจ้า ความหวังที่จะเอาชนะความมืดมิดก็ยังคงอยู่เสมอ